พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ ราคาหุ้นเริ่ม rebound บ้างแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบปี ด้วยปัจจัยกดดันทางธุรกิจ ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ เปิดบวกทันทีตั้งแต่เปิดตลาดทำการซื้อขายโดยบวกไป 1% เปิดที่ 221 บาท และขยับบวกต่อได้สูงถึง 224 บาท หรือบวกไปประมาณ 2.28% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายติด 1 ใน 5 หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในเช้าวันนี้ เรามาพูดถึงหุ้นบริษัท Advanc Info Service จำกัดมหาชน หรือว่า Advanc ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมรายใหญ่ของประเทศ วันนี้หุ้นถูกถล่มขายอย่างหนัก จากปัญหาคาราคาซังกับ TOT คู่สัญญาสัมปทาน ในเรื่องเสาโครงข่าย 2G 900 เมกะเฮิรตซ์ ข้อพิพาทเกิดจาก Advanc ที่ใช้เสาให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ 2G บนคลื่นย่าน 900 เมกะเฮิรตซ์ ที่เพิ่งจะหมดสัญญาสัมปทานกับ TOT ไปเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา และยังคงต้องการใช้เสาต่อไป แต่ประเด็นนี้ก็เพิ่งจะถูกผู้บริหาร TOT ออกมาส่งสัญญาณว่าจะไม่เอาด้วย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่ Advanc จะแตกหักกับ TOT เพราะว่าจะเสียประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ดังนั้นในช่วงเวลานี้จึงเป็นเพียงแค่ลีลาในการต่อรองของแต่ละฝ่ายเท่านั้น กรณีเลวร้ายสุดโบรกธนชาตมองว่าหาก Advanc ถูกฟ้องและแพ้คดี ทั้งค่าปรับแก้ไขสัมปทานเกือบ 70,000 ล้านบาท และต้องสร้างเสา 2G ใหม่เองทั้งหมด จะทำให้ราคาเป้าหมายของหุ้นถูกปรับลงไปประมาณ 30 บาท แต่หาก Advanc แค่ต้องสร้างเสา 2G ใหม่เองทั้งหมด โบรกทิสโก้มองว่าต้องใช้เงินลงทุนทั้งหมดราว 13,000 ล้านบาท คิดเป็นผลกระทบ 4 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น ขณะที่ Advanc จัดว่าเป็นหุ้นที่มีจุดเด่นในด้านการจ่ายเงินปันผลสูง และเป็นตัวเต็งในการประมูล 4G ในเดือนหน้า ดังนั้นท่ามกลางมรสุมข่าวร้าย อาจจะเป็นจังหวะในการทยอยเข้าลงทุน หากมองว่าท้ายที่สุดแล้วทุกปัญหาจะผ่านไปด้วยดี เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล แนะให้ขายออกไปก่อน เนื่องจาก pattern ของกราฟมีโอกาสที่จะแกว่งตัวลง และให้กลับเข้าซื้อที่แนวรับ 210 บาท โดยให้จุด cut loss ไว้ที่ 204 บาท